การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ลูกชิ้นหมูสื่อรัก อี พี ที่สอง แหมคะน้าคะนิ้ง ดีใจใหญ่เลยนะจ๊ะ ที่ได้มาอยู่บ้านหลังใหม่ ที่มันใหญ่กว่าหลังเก่าเนี่ย ดีใจสิคะแม่ ก็พวกเราน่ะไม่เคยรวยมาก่อน ในอดีตขนาดลูกชิ้นเนี่ยยังต้องแย่งกันกินเลย
แม่คะ แต่หลังนั้นน่ะ ใหญ่กว่าบ้านเราอีก ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผู้รากมากดีที่ไหน
ใหญ่จริงอะไรจริง เดี๋ยวถ้าพี่วดีกลับมาจากทำงานพิเศษนะ มาเห็นเข้าก็ต้องกรี๊ดบ้านหลังนี้แน่ๆ
พ่อก็ว่านะ พ่อคุ้นๆรถเขามากเลยล่ะ มันเหมือนกับลุงคนนั้น
อย่าบอกนะคะพัดว่าคนที่คุณเคยไปขอให้ลูกชายเขามามั่นกับยายคะนิ้ง
เอ๊ะ หูฝาดหรือเปล่าวะ เหมือนได้ยินใครขอความช่วยเหลือมาจากด้านบน
พ่อโจร ฉันก็ให้เงินไปแล้วไง แต่รถคันนี้ไม่ได้ มันเป็นของขวัญที่ต้องให้กับลูกชายฉัน
ไอ้แก่นี่วอนซะแล้ว
พ่อรปภขอบคุณนะ ดูสิเนี่ย มันมาจี้ปล้นฉัน ฝันหนีดีฟอหมด พ่อรปภอยากได้อะไรเป็นสินน้ำใจไหม บอกมาเถอะ
เอ่อ คุณลุงมีลูกชายหรือเปล่าครับ พอดีว่าผมเนี่ยมีลูกสาวสุดซุ่มซ่ามอยู่คนหนึ่งห่วงที่สุดในบ้านแล้ว
มีสิ ฉันมีลูกชาย
ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราได้เจอกันอีกเนี่ย ให้พวกเขาได้มั่นหมายกันจะดีมากเลยครับ ผมเนี่ยจะได้เบาใจ
สรุปว่านี่เป็นเรื่องจริงเหรอคะพ่อ หนูก็นึกว่าเป็นเรื่องสมมุติที่คุยกันมาเล่นๆน่ะ
<laughs> เรื่องจริงลูก เฮ้ย ดูสิวัยรุ่นสมัยนี้ มายกลงยกล้อ แว้นแมงกะไซแต่หัววันเลยเชียว
โอ้โห ขอบคุณค่ะ ยอดสั่งเลขสวยแบบเนี้ยมาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวทางเราจัดส่งให้ถึงบ้านเลย
เหมือนเมื่อกี้มีรถคันใหญ่ๆมาจอด เข้ามาส่งอะไร แกรู้ไหมไอ้สน
อ่าเหมือนจะเป็นบริษัทลูกชิ้นนะพี่วินที่กำลังดังตอนเนี้ย
อืม อร่อยนะลูกเทีย ลูกชิ้นเจ้าเนี้ย แต่ทำไมลูกถึงเหมือนดูเคยกินมานานแล้ว เขาเพิ่งเปิดโรงงานไม่ใช่หรอ ก็เรื่องที่ผมเคยเล่าไงครับ ตอนนั้นน่ะผมโดนบูลลี่ แล้วผมก็สิ้นหวังเรื่องการร้องเพลง อยู่ๆลูกชิ้นก็ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อพ่อนึกออกแล้วที่ลูกบอกว่ามันลอยมาเข้าปากลูกพอดี
เคยได้ยินแต่ซินเดอเรลล่าทิ้งรองเท้าแก้ว แต่นี่ทิ้งลูกชิ้นหมู ลูกก็เลยคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นเนื้อคู่ลูกสินะ นางจันทำไมทำแบบนั้น
พี่เกสรอย่าเพิ่งแทรกสิ
<laughs> อะไรกันพี่เทีย รักแรกพบเหรอครับ นี่ขนาดจะไปเรียนมหาวิทยาลัยที่เดียวกับลูกสาวเจ้าของโรงงานนี้เชียว
เจริญละจ้ะ เผือกเรื่องเจ้านายเนี่ยขยันนักเชียว
นิดนึงน่ะก็ฉันอยากรู้
<laughs> แกก็พูดไปเจ้าพฤกษ์พี่ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็แค่รู้สึกสะดุดเขา
เทียแต่พ่อเคยตกลงจะให้ลูกมั่นหมายกับลูกของคนที่เคยช่วยเหลือพ่อเอาไว้นะนี่พ่อเพิ่งรู้ว่าเขามาซื้อบ้านอยู่ใกล้เรานี่เอง
อ้าวสวยแล้วพี่ชาย จะเอายังไงดีล่ะครับ
เอ่อผมยอมเจอก็ได้นะครับคุณพ่อ แต่ว่าผมมีเงื่อนไขน่ะ เฮ้ย พี่ใช่ผู้หญิงใน ติ๊กต็อก ที่แต่งคอสเพลย์หรือเปล่าคะ ไม่น่าเชื่อ พี่ดังเปรี้ยงในชั่วข้ามคืน
อ่าใช่จ้ะน้องเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่ชื่อแก้วสินะ
ค่ะ เอฟ ซี นะคะพี่ ทำต่อไปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มหาวิทยาลัยหนูก็เปิดแล้ว หนูจะช่วยเชียร์กับเพื่อนๆให้
ขอบคุณจ้ะถ้าน้องแก้วเรียนมหาลัยเดียวกับน้องสาวพี่ฝากมันด้วยนะยายคนิ้งจอมซุ่มซ่ามน่ะ
คะน้าพี่ฝันหรือเปล่าเนี่ย นั่นมันคนที่เราเห็นในทีวีเมื่อไม่กี่วันก่อนป่ะ
เอ๊ะเหมือนมากคณะก็ว่าใช่นะพี่ เฮ้ยนั่นแก้วนี่แก้วก็มาเรียนที่นี่เหรอดีล่ะฉันจะต้อง
นี่หรือว่าเธอจะชื่อคนิ้ง เป็นน้องสาวพี่วดีหรือเปล่า เอ่อ ใช่จ้ะยายคะน้าน่ะก็ใช่นะ เราเป็นแม่สามใบเถาน่ะ ว่าแต่รู้จักพี่วดีด้วยเหรอ รู้จักสิ เราทำงานที่เดียวกัน แล้วพี่เขาก็กำลังดังใน ติ๊กต็อก ตอนนี้ด้วย เขาฝากฝังเธอเอาไว้กับฉันด้วยนะ มาสนิทกันไว้เถอะ
แก้วฉันชอบเธอมาตั้งนานฉันไม่ยอมให้เธอไปสนิทสนมกับใครหรอกทำยังไงดีถ้ากระโตกกระตากมากไปคุณน้าจะรู้ว่าเราเป็นเลส
อะไรนะคะพ่อ สรุปว่าบ้านหลังนั้นคือคุณลุงคนนั้นจริงๆ แล้วเขาต้องการให้คณิ้งไปบ้านเขาเย็นนี้
ใช่ลูก ลองไปหน่อยแล้วกันนะ ผู้ใหญ่เขาชวนเนี่ยมันจะน่าเกลียด แต่ถ้าลูกไม่ถูกใจพ่อไม่บังคับ
ถ้าอย่างนั้นคณะแกต้องไปกับพี่นะ
อ้าว คู่มั่นตัวเองแท้ๆอะไรเนี่ย
โหย พอได้มาเห็นใกล้ๆ เท่ากับบ้านเราสามหลังเลยนะคะพ่อ อ้าว มากันแล้วเหรอจ๊ะ แม่หนู เห็นว่าชื่อคณิ้ง น่ารักเชียว
อ่ะมามาลูก ลูกชายลุงเขารออยู่ที่ระเบียงด้านบน
สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้า รบกวนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ คุณลุงพายุธว่าแต่ลูกชายคุณลุงมีอะไรหรือเปล่าถึงไม่ลงมาพบด้านล่าง
เอ่อ นิดหน่อยนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ลุงเองก็ยังไม่เคยบอกพ่อพัสกร
คุณคือคุณธันวาคมสินะคะ
หืม คนอะไรเนี่ย ชื่อธันวาคม
เอาล่ะ เริ่มได้ หล่อนต้องปฏิเสธแน่ๆ เดี๋ยวก่อนนะ หน้าตาคุ้นๆ นี่มันเด็กผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า เอ๊ะ คุณนี่เหมือนกับ เอ่อ คงไม่ใช่หรอกค่ะ คุณป่วยอยู่เหรอคะ โถเอ้ย ดันเป็นคนเดียวกับคนที่เราตามหา เราก็วางแผนให้เธอปฏิเสธไปแล้วด้วย ใช่ครับ ผมน่ะป่วยเป็นโรคประหลาด ผมอายุพอๆกับพวกคุณ แต่ว่าผมดูแก่กว่าวัย โธ่ น่าเห็นใจจังค่ะ
อ้าว กลายเป็นแบบนี้ซะได้ ปล่อยให้เขาตกลงกันไปก็แล้วกันนะ ตัดสินใจเอา พี่คนิ้ง
เฮ้ย มุสาวาทา แล้วเราก็ต้องมาหลบหลบซ่อนๆอยู่ในสวน พี่ชายเรานี่ก็จริงๆ ไม่เจอพวกนั้นจะได้ไม่ต้องโกหก
สวัสดีค่ะ หน้าคุณคุณนะคะเนี่ยคุณน่ะ เหมือนเคยเห็นในไอจีของไอดอลที่ชื่อว่าเทีย
โอ้ย อุตส่าห์หลบแล้วยังเจออีก เออ ไม่ใช่หรอกครับคุณหนูจำผิดแล้วผมน่ะเป็น
เป็น เป็นใครคะ
ถ้าใครยังนึกแนวเรื่องนี้ไม่ออกเนี่ย ให้นึกถึงเรื่อง True Beauty หรือความลับนางฟ้าค่ะ เพราะว่าเรื่องนั้นจะมีทั้งดราม่าแล้วก็แอบมีฉาก comedy อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ค่ะ เอฟ ซี ใหม่ที่ชอบ ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย